ที่พยมไปเป็นประธานวันเกิดเสียไม่รู้ใครตบใครนะก็บอกแล้ววันนี้ไอ้เลเนี่ยนะกับไอ้บอดเนี่ยนะ ถ้าพูด ถ้าพูดแล้วเนี่ยนะไม่มีใครเล็กกว่าใครแล้วนะมาถึงนาทีนี้แล้วเพราะมันต้องเอื้อซึ่งกันและกัน มันต้องเอื้อซึ่งกันและกัน นะเดี๋ยวผมค่อยสาธยาย ว่าความลึกลับซับซ้อนในประเทศไทยมันเป็นยังไงนะฮะ เอาละครับ ไล่ให้จบในเรื่องที่ว่าประยุทธ์ไอ้เลเนี่ยที่มันทำทุกวันเนี้ยนะครับ มันบอกจะคืนความสุขให้ประชาชนสุขกันเหลือเกิน <laughs> โดยเฉพาะพวกปากใต้วันนี้สุขเหลือเกินนะยางเหลือห้าสิบห้าบาทนะสมน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้า เออสมัยนายกปูร้อยมันก็บอกว่าต่ำไปมึงจะร้อยยี่สิบ ไปไงล่ะตอนนี้มึงได้ห้าสิบบาทไปไงล่ะ นั่นแหละมึงก็กินยางนั่นแหละไม่ต้องกินข้าวหรอกเอายางนั่นแหละไปกินผัดกินแกงกินนะ ไอ้พวกปักใต้ทั้งหลายไอ้ผมเนี่ยคนใต้แท้ๆเกิดในสวนยางและทำเรื่องยางมาสมัยนายกทักษิณเนี่ย นะ ผมบอกแล้วชิบหายหมดแหละนะ ก็รู้อยู่ว่าไอ้กลุ่มยางนี่เป็นเป็นพวกไหนนะครับก็ดีแล้วล่ะนะสมน้ำหน้ามัน <laughs> สมน้ำหน้าคือบางครั้งมันต้องสมน้ำหน้านะ แม้กระทั่งคนปักใต้เนี่ยนะผมไม่ได้ว่าคนปักใต้ทั้งหมดนะ ไอ้คนปักใต้ที่เขาเอากับประชาธิปไตยที่เขาไม่บ้าเจ้าและเขาก็ไม่ไปบ้าประชาธิปัตย์และเขาก็ไม่เอาไกเลไกบอดเนี่ยมีเยอะไม่ใช่ไม่มีนะ ถึงแม้ว่านะมันไม่แสดงออกกันมากมายเพราะว่ามันยังกลัวอะไรต่อมีอะไรแต่ยังมีเยอะแต่ผมสมน้ำหน้านะไอ้พวกบ้าเจ้า นะไอ้พวกเป็นลูกกระแป๋งไอ้เทือก นะวันนี้มึงก็ไปเลียลูกกระแป๋งไอ้เทือกด้วยกันนะหรือไม่มึงก็เอายางเนี่ยนะยัดปากมึงแล้วมึงก็กินยางเนี่ยไปนะ นี่แหละครับ เอาละ คืนความสุขกันความสุขมากเลยนะปักใต้ได้ความสุขมากเลยตอนนี้นะพี่อุทัยนะอืม คนกรุงเทพวันนี้ก็มีความสุขนะ คนกรุงเทพมีความสุขนะ วันนี้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย นะบ้านเมืองสงบเรียบร้อย เป็นไงล่ะบ้านเมืองสงบเรียบร้อย เศรษฐกิจเป็นไงล่ะครับ วันนี้สนามบิน ยังกับป่าช้า นี่นี่นี่ไม่มีม็อบแล้วนะ ไม่มีม็อบไม่มีคนเดินขบวน ไม่มีอะไรแล้วนะแต่ทำไมสนามบินเหมือนป่าช้า วันนี้นายทุนนะนักอุตสาหกรรมกำลังจะย้าย นะ กำลังจะย้ายโรงงานย้ายแหล่งผลิตไปอยู่อินโดนีเซียไปอยู่เวียดนาม เป็นไงล่ะ วันนี้คอนโดมิเนียมสร้างมาแล้ว ไม่มีหมาจะซื้อแล้วคนก็ไม่ซื้อหมาก็ไม่ซื้อไอ้ที่จองจองไว้ก็ทิ้งใบจองกัน ราคาที่ดินวันนี้ก็ตกหัว แม้กระทั่งพรรคพวกเราคุณหมูเนี่ยนะ ขายเนี่ยนะไอ้เครื่องใช้ไม้สอยในโรงแรมเนี่ย นะ วันนี้เนี่ยนะสงสัยอาจจะต้องปิดกิจการแกบอกว่าสงสัยจะต้องปิดกิจการเร็วๆนี้แหละ เพราะลูกค้าแทบจะไม่มีเลย นี่ไงคืนความสุข นะเป็นไงล่ะเข้าไปสองเดือนคุยนักคุยหนาบ้านเมืองสงบเรียบร้อยแล้วเป็นไงล่ะชิบหายขนาดไหน ไอ้ที่มันสงบเรียบร้อยเนี่ยนะ มันไม่ได้สงบเรียบร้อยเพราะว่ามันมีความสุขหรือว่ามันเป็นธรรมชาติ แต่ไอ้ที่เขาเรียกว่ามันเป็นความสงบเรียบร้อย ภายใต้อำนาจเผด็จการ ที่ทำให้เขาเกิดความกลัว และเขาไม่กล้าขยับ นะ มันเลยดูแล้วมันเหมือนจะเรียบร้อยแต่มันเหมือนกับว่ารอวันที่จะระเบิด นะครับ มันไม่ใช่เรียบร้อยนะ ผมบอกให้ท่านรู้ไว้ด้วยว่าอาการอย่างนี้เนี่ยนะของประเทศไทยเนี่ยของสังคมไทยเนี่ย มันเหมือนกับนะ มันสะสมความร้อนเอาไว้พอร้อนถึงจุดหนึ่งมันระเบิดนะ วันนี้นี่คืออาการของการสะสมความร้อนไว้จนถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะระเบิดนะประเทศไทยวันนี้ แต่อะไรวันนี้ที่ท่านเห็นว่าวันนี้โอ้โหมันเรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ย นี่คือการสะสม นะความร้อนพลังงานเอาไว้เพื่อจะรอวันระเบิดและก็ระเบิดเป็นจุนเลยแหละเที่ยวนี้ นะ มันไม่ใช่เรียบร้อยเพราะว่ามันดี นะการกระทำของคอสอชอวันนี้ คนนะเขาสงบเพราะว่าคุณใช้อำนาจอุ้มเขานะ ไปฆ่าทิ้งบ้างแล้วก็ไปทรมานเขาบ้างอะไรเขาบ้างแล้วก็ตามไล่ล่าเขายัดข้อหาหมิ่นสถาบันซึ่งใครๆก็รู้ในโลกนี้เป็นข้อหาที่ร้ายแรงที่สุดนะและก็มีเฉพาะในประเทศไทยที่ความผิดถึงขั้นติดคุกสิบห้าปีและก็ไม่ให้ประกันตัวเพราะว่าเป็นเรื่องความมั่นคง นี่เขากลัวกันตรงนี้เขายังไม่รู้ว่าจะสู้กับพวกมึงอย่างไรเพราะตอนนี้มึงมีปืนนะมึงมีปืนและมึงมีอำนาจมึงเอาอำนาจไปรวมมาไว้และก็กษัตริย์ไทยเจ้าไทยไอ้บอดเนี่ยมันก็ยกให้มึงเนี่ยนะ มันเหมือนกับเป็นหัวหน้าแก๊งเป็นหัวหน้าโจร วันนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นปกครองโดยแก๊งอันธพาล หรือว่าแก๊งโจร นะหัวหน้าโจรวันนี้ก็คือกษัตริย์กษัตริย์คือหัวหน้าโจรและก็ตัวมือปืนใหญ่ของโจรก็คือ ไอ้เหล่ เนี่ยครับก็พูดกันตรงๆอย่างนี้สภาพเมืองไทยเป็นอย่างนี้ ประชาชนวันนี้ก็กลัวไหมกลัวครับ เพราะว่ายังหาทาง สู้หาทางออกที่เป็นรูปธรรมที่จะสู้กับมันเนี่ยตอนนี้ยังสู้ไม่ได้ นะฮะ นี่แหละครับ ยังสู้ไม่ได้นะฮะ เพียงแต่ว่าความแค้นนั้นน่ะมัน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและก็กำลังหาช่องทางที่จะพลิกกลับมาสู้เพื่อจะมาคว่ำพวกไอ้เลกับไอ้บอดเที่ยวนี้ต้องบอกว่าคว่ำทั้งไอ้เลทั้งไอ้บอดนะ ดังนั้นเนี่ยที่บอกว่าคืนความสุขและบ้านเมืองสงบวันนี้ มันไม่ใช่ความสุขครับมันมีแต่ความทุกข์แต่ความทุกข์ในความเงียบ มันทุกข์แบบเงียบๆและมันทุกข์หนักวันนี้คนไทยเนี่ย คนไทยวันนี้ทุกข์แบบเงียบๆและก็ทุกข์หนัก เพราะว่าโวยวายไม่ได้วันนี้ยังไม่กล้าโวยวายยังไม่มีเงื่อนไขให้โวยวาย นะครับและยังไม่มีเงื่อนไขที่จะลุกขึ้นสู้ แต่สภาพอย่างนี้เป็นสภาพที่ผลักให้ประชาชนคนทั้งประเทศนะคนไทยนะยิ่งในอนาคตเนี่ย ที่เมื่อกี้มีคนถามมาว่าเหลืองกับแดงจะรวมกันยังไงเดี๋ยวผมจะพูดนะครับ สภาพอย่างนี้เป็นสภาพที่ผลักให้ประชาชนเนี่ยนะ เตรียมพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ ไม่ต้องมีใครมาบอกอะไรแล้วครับสภาพมันเป็นตัวผลัก นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเงื่อนไขมันเกิดให้คนที่ พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ในอนาคตแน่นอนนะครับ ดังนั้นไอ้การนะ คืนความสุขให้กับประชาชน วันนี้จึงเป็นการ หลอกลวงและภาพที่ปรากฏอยู่ในเรื่องความสงบนั้นเป็นภาพลวงตานะครับมันไม่ได้เป็นภาพเป็นความเป็นจริง และสิ่งที่ประยุทธ์ทำวันนี้ มึงบอกว่ามึงจะปรองดองมึงจะสมานฉันท์มึงไม่มีฝ่าย นะครับมึงไม่มีฝ่าย เรื่องเล็กๆแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ครับ เรื่องไม่ให้นะประชาชนจัดวันเกิดให้ท่านทักษิณนะครับ ไม่ว่าที่ ลาดพร้าวหรือว่าที่ราชบุรีของหมอพงศักดิ์ นอกจากไม่ให้จัดวันเกิดให้ท่านทักษิณแล้วยังเอากระเช้าไปอวยพร ให้กับนะครับ นายชวนหลีกภัยซึ่งใครๆก็รู้ว่านี่คือตัวแทนประชาธิปัตย์นะตัวจริงแหละ นะตัวจริงแหละ ท่านเห็นแล้วยังครับ คำตอบก็คือว่าวันนี้ ไม่ใช่ว่าสลายสีเสื้อ แต่วันนี้เขากำลังสลายสีเหลืองเนี่ยไอ้กำลังสลายสีแดงเนี่ยให้กันพวกสีเหลืองสีเดียว โดยสีเขียวประยุทธ์เนี่ยไอ้ยุทธเลเนี่ยมันเข้ามาเพื่อทำลายสีอื่นเนี่ย ให้ไปเป็นสีพ่อมันสีเดียว นะ สีเดียว คนเห็นได้ชัดไม่ต้องอธิบายเลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และเรื่องนี้มันลึกเข้าไปในหัวใจประชาชน ผมถามว่าทักษิณเสียหายอะไรไหม นะ ที่อายุธเลเนี่ยนะ มันส่งทหารเนี่ยนะไปบุกอิมพีเรียลไปกระชากป้ายกระชากรูปนะทักษิณลงมาไม่ให้จัดวันเกิด แล้วก็บุกไปที่วัดที่หมอพงศักดิ์จะจัดนะงานทำบุญให้กับนายกทักษิณนะ ถามว่านายกทักษิณเสียไหมอันเนี้ยไม่มีเสียครับมีแต่ได้ คนก็เห็นใจกันทั้งโลก ผมเพิ่งคุยกับระดับระดับนะเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ ยู เอ็น นะวันนี้ ถึงเรื่องนี้ วันนี้ทั่วโลกเขารู้ไปหมดแล้ว ทั่วโลกเขารู้ไปหมดแล้วครับ ว่าความเลวระยำของคอสอชและไอ้บอร์ดเลเนี่ยนะไอ้บอร์ดบวกกับไอ้เลเนี่ยนะมันทำอะไรไว้วันนี้ก็รู้หมดแล้ว ดังนั้นไอ้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่วันนี้เนี่ยนะที่เขากำลังทำเขาคิดว่าโอ้โหเขาเล่นงานทักษิณได้วันนี้แม้กระทั่งวันเกิดวันนี้ยังไม่ให้เลยเนี่ยนะ นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับ หนึ่งคนรักทักษิณ ยิ่งรักทักษิณมากเท่าไหร่ นะก็ยิ่งเกลียดคมชมากขึ้นเท่านั้นไอ้คสชมากขึ้นเท่านั้น นะครับและคนที่เป็นกลางกลางอยู่ เขาก็จะเห็นทันทีว่ามึงเลือกข้าง มึงเลือกข้างกูไม่เห็นไอ้ชวนมาทำเหี้ยอะไรให้ประเทศชาติเลย แม่งท่องอยู่อย่างเดียวว่ายังไม่ได้รับรายงาน ขนาดมันเป็นนายกเนี่ยนะขนาดว่ารถในทำเนียบมันเนี่ยนะยังขนซีดีเถื่อนไอ้ชิบหาย แต่วันนี้เนี่ยมึงเอากระเช้าเนี่ยนะ เอาไปมอบให้กับตาชวน ไอ้ชวนเหนียงยานเนี่ย และก็ทักษิณเนี่ยนะประชาชนก็จะจัดวันเกิดให้มึงจะตายโหงตายห่ากันหรือไง มึงใช้อำนาจใช้ทหารใส่ทบบูทเนี่ยนะไปบุก ในวัดในวามึงไปขู่เจ้าอาวาส และไอ้ที่ที่อีกอีกพวกหนึ่งเนี่ยจะไปทำบุญที่วัดอะไรวัดพระศรีมหาธาตุจะทำบุญให้ไม้หนึ่งกอกุลทีเนี่ยนะไม้หนึ่งเนี่ย ก็ทหารก็บุกไปอีกแล้วจะไปจัดงานทำบุญครบรอบร้อยวันหรือกี่วันเนี่ยนะให้กับไม้หนึ่งเนี่ย วันนี้ก็ทหารก็ไม่ให้จับอีกแล้ว ไอ้อย่างนี้เนี่ยท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านผู้ฟังถามผมผมรู้สึกยังไงเนี่ย ผมต้องขอบใจมันนะพี่อุทัย มึงทำเยอะๆเถอะ มึงทำเยอะๆนะมึงทำเยอะๆ เอาละไอ้เรื่องนี้ให้ท่านไปคิดต่อนะ แต่ไอ้คนที่ชอบด่าผมเนี่ยนะไม่ต้องไปโพสต์นะว่าผมเนี่ยนะ ขอบใจประยุทธ์นะ ให้คนเข้าใจว่าผมเนี่ยนะเป็นพวกประยุทธ์ไม่ต้องไปทำนะ อย่าเลยอยากด่าผมไงก็ด่าเถอะนะผมไม่ได้ว่าแล้ว แต่ไอ้ประเภทที่ว่านะแกล้งคุยแล้วผมพูดแล้วเข้าใจแล้วแต่แกล้งไปพูดมันมันเหมือนไม่เข้าใจเนี่ยนะ <laughs> ก็เหมือนกับผมบอกว่าการเลือกตั้งในระบอบเผด็จการเนี่ยมันไม่ได้อะไร นะถ้าจะเอาเลือกตั้งต้องเอาเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยและตอนนี้ผมบอกแล้วว่าให้ต่อต้านไม่ใช่ต่อต้านแค่รัฐธรรมนูญ นะ การเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญนี้เราก็ไม่เอาการเลือกตั้งภายใต้นะรัฐบาลที่มีคอสอชอยู่บนหัวเนี่ยนะเราก็ไม่เอาการเลือกตั้งภายใต้นะ กฎหมายความมั่นคงอยู่สูงสุดกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญและประธานคอสอชและทำอะไรก็ไม่ผิดและถือว่าการกระทำนั้นเป็นที่สุดเนี่ยนะครับ และก็ถือว่าชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญและถือว่าการกระทำนั้นเนี่ยเป็นที่สุดเนี่ยไอ้อย่างนี้เนี่ยนะถือว่าในโลกนี้แม่งเอาผิดมันไม่ได้เลยเนี่ยและไม่ต้องรับผิดชอบเหี้ยอะไรเลยเนี่ย แล้วถ้าคุณไปเลือกตั้งภายใต้กติกาของมันและภายใต้บรรยากาศและภายใต้การปกครองนะของมันอย่างนี้เนี่ยคุณไปเลือกหาหอกหาสวรรค์ที่มานอะไรกันล่ะ วันนี้เนี่ยการต่อสู้ในทางการเมืองนี่มันง่ายแล้วครับ เพียงแค่ประชาชนปฏิเสธเท่านั้นแหละ มันจะมาจับอะไรประชาชนทั้งประเทศล่ะประชาชนเนี่ยนะครับบอยคอตการเลือกตั้ง บอยคอตรัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญมันไม่ได้มาจากประชาชนมึงมาจากการยึดอำนาจนะ บอกแล้วว่าหมามันจะออกลูกมาเป็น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 นกมันไม่ได้ออกลูกเป็นแมวไม่ได้ เผด็จการออกลูกเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ไอ้รัฐธรรมนูญนั่นคือลูกเผด็จการ นะรัฐธรรมนูญมันเป็นลูกครับแม่มันนั่นแหละคือการปกครองคือระบอบ ท่านจำเอาไว้ระบอบเผด็จการมันก็มีรัฐธรรมนูญได้ รัฐธรรมนูญไม่ใช่เครื่องหมายแสดงออกถึงความเป็นประชาธิปไตยขอให้ท่านได้เข้าใจเอาไว้ รัฐธรรมนูญคือเครื่องสะท้อนระบอบครับผมพูดไว้หลายครั้ง ถ้าเป็นระบอบเผด็จการรัฐธรรมนูญก็สะท้อนให้เห็นถึงระบอบเผด็จการก็รัฐธรรมนูญนี่ไงมันสะท้อนให้เห็นถึงระบอบเผด็จการชัดเจนที่สุดไม่เห็นล่ะดังนั้นอย่าไปคิดว่ารัฐถ้ามีรัฐธรรมนูญแล้วนั่นเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่และยิ่งถ้าตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญใหม่จะได้ประชาธิปไตยมากขึ้นก็ไม่ใช่ เพราะว่าทั้งหมดที่มาตามโครงสร้างผมอธิบายไปคราวที่แล้ว ว่ามันมาจาก